สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้มาพบกับเรื่องสยองขวัญ เรื่อง ผู้มาเยือนวงเหล้าหน้าวัด บริเวณหน้าวัดบ้านเนินข่อย มีต้นข่อยเก่าแก่สองต้นยืนให้ร่มเงา ร่มรื่นตลอดทั้งเป็นแนวป้องกันฝุ่นจากถนนลูกรัง ซึ่งมักจะฟุ้งขึ้นจากลมหัวกุดอยู่เสมอ ตรงนั้นมักจะมีเสียงหัวเราะ เสียงโวยวาย และเสียงขวดแก้วกระทบกัน ดังระงมแทบทุกเย็น หลายปีดีดักมาแล้ว มันกลายเป็นธรรมเนียมที่ไม่มีใครตั้งใจ แต่ก็ไม่มีใครคิดจะยกเลิกสักทีกับกิจกรรมที่เคยชินชามานั้น หลังจากตรากตรำทำไร่ไถนาก่ออิฐฉาบปูน หรือแบกหามภารกิจหน้าที่ต่างๆมาทั้งวัน พวกผู้ชายบ้านเนินข่อยก็มักจะนัดหมายมารวมตัวกันที่นี่ วงเหล้าเล็กๆง่ายๆ ที่คลุกเคล้ากลิ่นเหงื่อไคลของชาวทุ่ง และเรื่องเล่าซ้ำๆที่ยังฟังได้ไม่มีวันเบื่อ คืนนั้นประสงค์นั่งดื่มอยู่กับเพื่อนสองสามคนสุดท้าย ไฟจากหัวเสาข้างต้นข่อยกระพริบวิบวับไปตามแรงลม เขาเอนตัวพิงรากไม้ตะปุ่มตะป่ำ ดูดบุหรี่จนไฟแดงวาบ รสเหล้าในปากกล่อมประสาทให้เคลิบเคลิ้มรื่นรมย์ เขาเหม่อมองดวงดาวดารดาษเต็มท้องฟ้า เหมือนเกล็ดเพชรนิลจินดาสวยวิจิตรอลังการยิ่งนัก และแล้วเขาก็ได้พบเห็นในสิ่งที่คนอื่นเห็นได้ยาก มีชายคนหนึ่งนุ่งขาวห่มขาว เดินตรงมาจากทางหน้าวัด ภายใต้แสงสลัวของดวงดาว เหมือนมันเป็นเงาเจือจางมากับสิ่งแวดล้อมยามค่ำคืน ประสงค์รีบยกมือไหว้โดยสัญชาตญาณ หวังว่าคนในผ้าขาวห่มตัวรุ่มร่ามจะเดินผ่านไปเสียที แต่ก็เปล่าเลย ชายคนนั้นมาหยุดตรงหน้า แล้วย่อตัวลงนั่งข้างเขา อย่างคนคุ้นเคยมานานแสนนานแล้ว เอะอะอะไปยังไงมายังไงครับ ประสงค์ปากคอสั่น ขอโทษนะครับ คุณผ้าขาวครับ หรือว่าจะมาร่วมวงกันครับ เปล่าเปล่าข้าหยุดดื่มมานานนับ10 ปีแล้ว เขาพูดเสียงเบาพร้อมยิ้มบางๆ ที่ฟังดูทั้งอ่อนโยนและวังเวง แต่ข้าก็ไม่เคยลืมกลิ่นเหล้าและบุหรี่เลยนะ อ้าว คงใกล้จะลงแดงแล้วนะสิ ไอ้เทิงโพร่งออกไปอย่างนักเลง หรือว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ลืมล่ะครับ อ้าว ก็เพราะกลิ่นมันหอมลึกล้ำเหลือเกิน ข้าถึงลืมไม่ลงนะสิ ประสงค์หัวเราะ <laughs> อย่างนึกขำ พลางเอื้อมมือยื่นแก้วเหล้าในมือไปให้แบบประชดโดยไม่เกรงใจแล้ว เอาไหนๆก็คิดถึงนัก ดื่มสักแก้วสิ แล้วก็ไป แต่ชายคนนั้นรีบโบกมือปฏิเสธทั้งแก้วและบุหรี่ที่ประสงค์ยื่นให้อีกครั้ง พร้อมกับพูดคำหนึ่งที่ติดอยู่ในใจประสงค์ไปนานว่า ความจริงทุกวันนี้ข้าก็ยังเมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะ โดยไม่ต้องแตะต้องมันเลยแม้แต่จิบเดียว ประสงค์อ้าปากจะถาม แต่ไม่ทันได้พูดอะไร ชายคนนั้นก็ยืนขึ้น เดินตัวปลิวหายวับเข้าไปในเงาโพใหญ่หน้าวัด ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนในยามรัตติกาลกับความหนาวเย็นที่ไหลซึมเข้ามาในกระดูกอย่างประหลาด ประสงค์กับเพื่อนอีกสองคนมองหน้ากันเงียบๆ ไม่แน่ใจว่าเจอคนหรือเจออะไรกันแน่ เสียงแมลงกลางคืนครางหึ่งๆ ราวกับหัวเราะเย้ยในความเงียบงัน เหล้าในขวดที่ยังเหลือดูเหมือนมันจะขมขื่นขึ้นจนดื่มไม่ลงเสียแล้ว หลายวันหลังจากคืนนั้น ประสงค์ยังคาใจไม่หาย ความเย็นวูบที่ชายผ้าขาวทิ้งไว้ยังเกาะแน่นอยู่ในความรู้สึกของเขา ดังนั้นเขาจึงชวนเพื่อนสนิทสองคน ย่องเข้าไปในวัดในยามบ่าย เดินเลียบไปตามกำแพงวัดที่กร่อนจนเห็นอิฐเก่าโผล่ระเกะระกะ มีช่องเล็กๆเรียงรายอยู่ตามกำแพงอันเป็นที่บรรจุอัฐิของคนตาย ประสงค์ก้มดูใกล้ๆช่องหนึ่ง เห็นเศษผ้าขาวบางๆที่เปื่อยยุ่ยปริขอบอยู่ในช่อง ราวกับเสื้อผ้าที่ถูกฝังไว้นานนับปี เขามองหน้าพวกเพื่อน เพื่อนก็มองตอบ ต่างขนลุกกรูเกลียวขึ้นพร้อมกัน ประสงค์กับเพื่อน เดินตรงไปหาปู่เกิบ คนเฒ่าคนแก่อายุเกือบ100 ปี ที่ยังมีความจำดีที่สุดในหมู่บ้านเนินข่อยนี้ เมื่อเล่าเรื่องให้ฟัง ปู่เกิบก็ถอนหายใจแล้วพูดว่า เออว่ะ คงเป็นไอ้คงนั่นละ เสียงแกแหบพร่า นานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยหลวงปู่ปรกยังไม่มรณภาพ ไอ้คงมันบ้ากินเหล้า กินทั้งวันทั้งคืน เมาไม่รู้ตัว พอเช้ายังดื้อไปทำนาอีก สุดท้ายมันก็ตกบ่อน้ำของตัวเอง เลยจมน้ำตาย ปู่เกิบเหลือบตามองไปทางวัด สีหน้าเคร่งเครียด ตอนเผาศพมัน ผ้าขาวที่ห่มให้ดิบๆนั้นไม่ยอมไหม้หมด ดังนั้นจึงมีคนเห็นวิญญาณมันห่มผ้าขาว เดินวนเวียนอยู่แถวนั้น บางคืน บางคราว มันเดินออกมานอกวัดก็มี ประสงค์ฟังจบรู้สึกเย็นเยียบยิ่งกว่าคืนที่ได้เจอเข้าไปอีก แม้ว่าคนอื่นจะยังหัวเราะเฮฮาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่ในบางคืนเมื่อสายลมพัดจากทางวัดมาปะทะใบหน้า ประสงค์เขายังได้กลิ่นบางอย่างเจือจางอยู่ในสายลมเย็นนั้น กลิ่นเหล้าเก่าๆคลุ้งผสมกับกลิ่นดินเปียก และกลิ่นผ้าขาวเปื่อยที่ลอยมาจากความมืด เขานึกถึงคำพูดของผีตาคงไม่เคยลืม กลิ่นหอมของเหล้าที่ทำให้เมาโดยไม่ต้องยกดื่ม อาจนึกเมาในใจ เมาจากความยั่วยวนของอดีต ความหลงใหล และความเคยชินที่ยังวนเวียนหลอกหลอน แม้ร่างกายจะไม่แตะต้องเหล้าอีกแล้วก็ตาม จบผู้มาเยือนวงเหล้าหน้าวัด ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตาม พบกันใหม่ในคลิปต่อไป